สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหถ้วยฟุตบอลทองคำนะครับบัลลงดอร์เนี่ยมีการปรับเกณฑ์แล้วนะครับผมโอ้โหยึดซีซั่นแทนปีปฏิทินดูผลงานส่วนตัวก่อนดูทีมด้วยนะครับ นิตยสารฟรองฟุตบอลครับประกาศปรับเปลี่ยนเกณฑ์นะผมสี่ข้อสำหรับการคัดเลือกผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับรางวัลบัลลงดอร์เนี่ยหนึ่งในนั้นคือพิจารณาผลงานฤดูการแข่งขันในยุโรปนะครับไม่ใช่ตามปีปฏิทินอีกต่อไปแล้วนะครับฟรองฟุตบอลครับผมได้มอบรางวัลให้กับนักฟุตบอลชายเนี่ยมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับก่อนจะเพิ่มรางวัลให้กับนักฟุตบอลหญิงเนี่ยในปี สองพันสิบแปด ล่าสุดนะผมปาสการผมแฟเร่เนี่ยบรรณาธิการบริหารของฟรองฟุตบอลเนี่ยได้ออกมายืนยันว่าจะมีการปรับปรุงเกณฑ์นะผมการคัดเลือกผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับโอ้โหปีที่ผ่านมามีกระแสดราม่าว่าโอ้โหดูจากอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับผมทำไมถึงได้รางวัลนี้นะครับคนนี้เหมาะสมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ มกราคมนะครับจนถึงธันวาคมเนี่ยจะไม่มีอีกต่อไปครับรางวัลบัลลงดอร์เนี่ยจะอิงจากฤดูกาลปกติของการแข่งขันในยุโรปเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมว่าฟรองฟุตบอลเนี่ยกล่าวผ่านทางทวิตเตอร์ การเปลี่ยนแปลงในครั้งสำคัญในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากการเกิดประเด็นถกเถียงกันอย่างมากครับหลังเลโอเนลเมสซี่เนี่ยเฉือนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยอดหัวหอกไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยรับรางวัลในปีล่าสุดครับโอ้โหเคี่ยวกันมากนะคู่นี้ การเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ครั้งนี้เนี่ยหมายความว่านะบัลลงดอร์ในครั้งต่อไปเนี่ยจะพิจารณาจากผลงานในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และจะไปจบที่ยูโรนะครับผมอ่าขออภัยนะครับและจะไปจบที่ยูโรหญิงนะครับในเดือนกรกฎาคมครับซึ่งพิธีมอบรางวัลในครั้งต่อไปเนี่ยจะมีขึ้นในเดือนตุลาคม ดังนั้นเนี่ยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เนี่ยระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับจนถึง สิบแปด ธันวาคมนะก็คือปลายปีนี้นะครับจะไม่นำมาถูกพิจารณาด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจำนวนผู้ลงคะแนนโหวตจะถูกลดจำนวนลงครับมาจาก จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับผมเหลือแค่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับสำหรับนักเตะชายเนี่ยห้าสิบและนักเตะเออเอาใหม่นะครับสำหรับนักเตะชายเนี่ยแล้วก็ นักเตะหญิงเนี่ยห้าสิบคนนะครับ การพิจารณาจะดูจากผลงานส่วนตัวของนักเตะนะครับก่อนเป็นอันดับแรกครับด้วยตามด้วยผลงานของทีมและไปจบที่แฟร์เพลย์นะครับขณะที่ผลงานของผู้เล่นในปีก่อนหน้าเนี่ยจะไม่ถูกนำมาพิจารณาด้วยนะครับ ก็คือว่าโอ้โหมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับบัลลงดอร์นะครับโอ้โหต้องติดตามครับว่าเกณฑ์นี้ใครจะได้จริงๆเพราะมันเป็นเกณฑ์สี่ข้อที่ค่อนข้างจะ เอ่อเขาเรียกว่าเข้มครับเข้มข้นขึ้นนะครับจะไม่ได้แบบเอ่อแบบง่ายๆแล้วนะครับมีเกณฑ์ให้เรามาดูกันนะครับสำหรับฟองฟุตบอลเขาออกมาแบบนี้นะครับติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวัสดีครับ